อ่าสำหรับคลิปนี้นะฮะผมจะมารีวิวนะครับตัวไอเทมใหม่นะฮะก็คือ ตัวดาบไฟนั่นเองนะครับ ใหม่ไหมล่ะมันก็มาสักพักหนึ่งแล้วนะมาประมาณ สองสาม week แล้วนะครับแต่ว่าเพิ่งมีโอกาสเอาไปตีกับคนนะครับเพราะว่า เอ่อก็ได้ข่าวมาว่าตัวนี้นะครับเป็นดาบเป็นอาวุธที่เอาไว้บุกนะครับ Guild War ได้ค่อนข้างดีนะครับซึ่ง ก็แรงจริงนั่นแหละแต่ว่า <laughs> บอกเลยตัวบางเฉียบนะครับอ่ะ ตัว Blaze Bastard นะครับถ้าใครยังไม่ได้จุติตำนานก็ไม่เป็นไรนะ ก็ไป craft มาในเบียงก้าเลยนะครับ คือถ้าถามผมนะ นะครับไอตัวเบียงก้าเนี่ยอ่ะมันก็จะมีสิ่งที่น่า craft นะครับก็คือจักรใช่ไหมจักรตำนานเพิ่งเข้ามานะครับ แล้วก็มีเกาะไอจุตินี่ใช่ไหมครับนะแล้วก็ ปืนจุตินะครับ เฟรมหล่อเนี่ยแล้วแต่นะครับแต่ว่าถ้าใครคิดว่าพอมีเกาะอยู่แล้วนะครับก็ไป ทำสูตรไอตัว Blaze Bastard มานะครับแล้วก็เนี่ยแล้วเขาเพิ่งแจกไอตัวเหล้าเนี่ยใช่ปะเออสูตรรหัสการต่อสู้เนี่ยนะครับก็ไปทำเนี่ยไปเคลียร์นี่พอนี้ทอปกติด้วยคารินสี่ครั้งนะครับ นะมันก็จะได้สูตรมาแล้วก็จ่ายตังค์หนึ่งหนึ่งแสนนะครับแล้วมันก็จะมา craft ได้นะครับแต่ว่าผม <laughs> ของผมไม่ได้ไม่ได้ปลดล็อกสูตรมานะครับเดี๋ยวค่อยไปปลดล็อกก็ได้เออนะ นะครับทีนี้นะครับถามว่ามันเป็นยังไงบ้างนะฮะก็ เอาไปตีมอนให้ดูก่อนแล้วกันนะครับตีมอนเอาไปตีตัวนี้แล้วกันตัว อินเฟอร์โนยักษ์น้ำแข็งนะครับ ตัวนี้มันแบบ ปวดประสาทประมาณปวดจิตประมาณนึงนะฮะ ใส่แม่นยำลอยไป <laughs> ไม่งั้นมันไม่ลอย <laughs> ไม่มันไม่ได้ลอยง่ายครับเนาะ ผมก็จะใส่เป็นเอ่อ เอา นะครับอ่ะก็เป็นเดวตานะครับ ดีเจนนะครับ เอ็น ห้า นะครับมีแพรรี่แล้วก็ปืนไฟ นะครับจริงๆผมควรใช้เซตแม่นยำไฟนะ เอาไงดีวะ เอาแม่นยำไฟดีกว่า ขออนุญาตเปลี่ยนเป็นแม่นยำไฟนะครับ กลัวมันไม่ติด อืม ปึ๊บแล้วก็ ปึ๊บ อันกลางผมขอเป็น ไอ้นี่เป็น เอ่อแหวนท่ารีเจนนะครับก็ได้แม่นยำไฟบวกสี่นะครับบวกกับคาม่าอีกสองไอ้หนึ่งนี่ว่า ก็สี่นะครับนะเวลายิงปืนไฟจะได้สะดวกมากขึ้นนะครับเนาะเพราะว่า สหายผมไม่อยากเอาคาเรนลงไปแม่ง <laughs> ไฟมันโดนมากไม่โดนมากนะครับอ่าเกาะก็ใช้มาเจตตี้นะครับบวกพลังโจมตีไฟ อ่าใช้เฟรมหลอดก็ได้ครับเผื่อคนเผื่อจะได้เห็นเฟรมหลอดไปเลยนะครับเฟรมหลอดมันจะเป็นเกาะกระจายไฟนะครับมันก็จะพ่นไฟปุ๊บปุ๊บปุ๊บนะครับเออถ้าใช้เฟรมหลอดเราก็ไม่ต้องใช้แม่นยำไฟก็ได้นี่หว่า อ่ะไปไปช่างมันช่างมันบ่นมาก ไปนะครับตีกัน นะไอ้นี่มันจะมันต้องทำให้มันติดไฟก่อนนะครับ มันจะไป ปัก ใช่ไหมติดไฟปุ๊บนะครับดูที่มันจะลอยง่ายไหมไม่ลอย <laughs> เอาเลดี้เกตตบอีกแล้วกันนะครับ อ่ะ ปึ๊บ อีกรอบหนึ่งนะครับ อันนี้เมื่อกี้ยังไม่เห็น combo ไอ้ท่านั้นจะชัดนะครับ ท่าที่มันเป็นท่าที่แรงสุดนะครับ แต่ว่ามันจะมันจะติดก็ต่อเมื่อไอ้ตัวมอนนั้นมันลอย ลอยไหมอ่านี่นะครับปึ๊บ ปึ๊บนะฮะแม่แรงนะครับไอ้ท่านี้แรงสุดนะครับ เนาะอ่าก็มีดาบฟ้าฟื้นนะครับ ดาบชาร์จไฟใช่ไหม ของมันนะครับ แปะอ่ะตายเลย นะครับ ดาบไอ้ skill ไฟเดี๋ยวผมอธิบายให้ฟังนะครับเนาะอ่ะก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ เห็นไหมเห็นการพ่นของ Flame Lord เมื่อกี้ไหมครับ มันจะมีพ่นไฟถ้าที่ผมนับคือสิบประมาณสิบเวสถึงสิบเอ็ดวินะครับ มันจะช่วยได้เหมือนเพิ่มแบบเพิ่มทำให้เราติดไฟได้ง่ายขึ้นนะครับ บางที guild war ก็สะดวกดีนะ เพราะว่ามันแบบเดี๋ยวก็พ่นไฟพ่นไฟนะครับ แต่ก็สิบวิก็นานนะก็ก็ไม่ได้แบบ ไม่ได้ช้านะครับเนาะอ่ะ ไปดู skill กันนะจ๊ะ skill ดาบไฟใช่ไหม ผมยังเล่นไม่เก่งนะผมบอกเลยนะ เพราะว่ามันเพิ่งมีอ่ะ นะครับ skill นะครับ skill ที่แรงสุดนะครับ คืออันนี้นะครับ Burn the Sky ชื่อนี้จริงเหรอวะ <laughs> นะครับ ก็ตัวหน้านะครับเก้าร้อยนะครับ ตัวหลัง สองหมื่นเก้าพัน นะครับ ถ้าอัพเต็มนะครับ แต่ skill ที่ได้ใช้บ่อยนะครับ มันจะเป็น ผมว่า Ignition นะครับไอตัวแก๊ปเนี่ย คุณต้องเอาสหายสาย stun หรือไม่ก็ให้มังกรบินไปจับนะครับ คุณถึงจะใช้มันถึงจะออกนะครับ แต่ว่าด้วยประดับใดๆก็ตามความยืดหยุ่นนะครับ อีตัวนี้น่าจะออกบ่อยสุดคือ Ignition นะครับ นะฮะ นั้น skill จริงๆแบบถ้ายังไม่ได้ มี skill มากในช่วงแรกอาจจะอัพ Ignition ไปก่อนนะครับ แต่ว่า Burn the Sky ก็เป็นตัวปิดเกมเหมือนกันเพราะ damage มันแรงนะครับ แต่ด้วยความที่เป็นอาวุธจุติตำนานนะครับ มันใช้ skill point เปลืองมากใช้แปดนะครับ แล้วใช้เงิน อัพเพียบนะฮะ กว่าจะถึง เจ็ดสิบ นี่ผมว่าหมดไปเยอะนะฮะ ประมาณนั้นนะครับ นะดังนั้นถ้าเป็นผมแนะนำนะครับไอ้ skill ที่มันจะใช้ได้บ่อยหรือใช้ได้เลยนะครับ คือ Ignition เพราะว่าถ้าคุณมีปืนไฟ มีมังกร มีคาเลน แล้วก็มีเซตแม่นยำไฟอีเซตเนี่ย มันจะมีอยู่ ไหนวะ อย่างนี้นะครับ ก็จะมีโอกาสติดย่ำติดไฟเร็วเห็นไหมประมาณไม่ห้าเห็นไหม เอ่อมันมีคาม่าแม่นยำไฟด้วยนะครับ ก็คือคาม่าเมื่อกี้ แต่ว่าทำให้ตัวคุณบางเฉียบ คาม่าคาม่านี่ แม่นยำไฟหนึ่งนะครับ เดี๋ยวจะอธิบายคาม่าตัวนี้ฟังนะฮะ โอเคนะครับ ดังนั้น skill ที่ควรอัพก่อนผมว่าอันนี้นะครับ แล้วก็อันนี้ ส่วนแก๊ปอะ ยกเว้นคุณมีสาย stun เยอะๆครับ ก็ลองดูแล้วกันนะครับ ถ้ามีสาย stun เยอะก็ใช้ไปก็ได้ครับ ไม่เป็นไร พอพอทำแก๊ปพอใช้แก๊ปปุ๊บนะครับ มันจะทำให้ติดไฟมากขึ้นนะครับ ก็เป็นกรณีของคนที่ไม่มีปืนไฟแล้วกัน ถ้าไม่มีปืนไฟนะ ถ้าไม่มีปืนไฟแล้วก็สหายไฟมีแค่ตัวเดียวไม่มีเซตไฟนะ เป็นผมอาจจะใส่ stun ทั้งเซตก็ได้นะครับ สหาย stun อะไรอย่างเงี้ยนะฮะสองตัว แล้วก็ stun needle หนึ่งอันนะครับ พอ stun ปุ๊บเห็นไหมคุณก็มีโอกาสแบบทำให้มอนติดไฟได้ง่ายขึ้น แล้วก็ใช้ Flame Wave ซึ่งเป็นท่าพื้นฐานอยู่แล้วนะครับ พอฟาดไปก็จะทำให้ติดไฟง่ายขึ้นนะครับ ลองดูแล้วกันนะครับ ดังนั้น อันนี้แล้วแต่อุปกรณ์ที่มีนะครับ แต่ว่าตัวที่ใช้ทำ damage หลักของผมคือสองอันนี้นะครับ Ignition กับ Burn the Sky Burn the Sky เดี๋ยวไปตีคนให้ดูจะเห็นว่าแบบตีพืชเดียวนะครับ ถ้า ก็ถ้าไม่มีอะไรกันเยอะๆนะครับ ก็ตายอ่ะนะครับ เกือบตายอ่ะ ก็ครึ่งหลอดขึ้นนะครับเนาะ ทีนี้นะครับ อ่ะลองไปตีคนแล้วกันนะครับ ผมขอตี ตีประสาทตัวเอง นะครับ ขอตีคนที่สองนะครับ คือตีท่านดีนะครับ เพราะว่าตอนนี้ท่านเก่งไม่ได้ใช้เซตอึดนะครับ ท่านเก่งแบบยัง ยังตั้งแบบว่าเอ่อเซตเอาไว้ลองเฉยๆนะครับ ขอตีตัวที่สองกับตัวที่สามเลยนะครับ ตีท่านดีท่านเอฟไปก่อนเลย นะครับ กิวอเนี่ย ผมสองจิตสองใจมาก ผมบอกเลยผมชอบเพิ่มเลือดไว้ก่อนนะ <laughs> เพราะว่าไอ้คาม่าแม่นยำไอ้คาม่าเนี่ย คาม่านี้นะครับอธิบายไปก่อนเนี่ยคาม่าเนี่ยนอกจากจะบวกแม่นยำแม่นยำเผาไหม้นะครับ เวลาที่มันคนเวลาที่ฝ่ายตรงข้ามติดไฟเนี่ย มันจะทำให้ติดรอยได้ง่ายขึ้น แต่ว่ามันลบพลังพลังชีวิต ยี่สิบ เข้าใจไหมฮะ ผมเลยต้องใส่ ไอ้นี้ boost damage ลอยเจ็ดสิบแปดนะครับ กับ ไอ้ตัวไอ้เนี่ยอีอีสหาย boost พลัง ยี่สิบ เนี่ย ให้มันตัวมันใหญ่ขึ้นมาหน่อย เพราะว่า ผมจะใช้เกราะ Flame Lord นะครับนะฮะเอ่อจริงๆใช้มาเจตตี้ก็ได้นะครับ แต่ว่ามาเจตตี้มันก็จะแบบก็แค่บวกพลังโจมตี ซึ่งผมว่ามันเหลือ พลังโจมตีมันเกินนะครับ ตอนนี้มันไม่ได้มีของกันที่มันกันไฟได้ดีขนาดนั้นนะครับ ก็เลยแบบเอา Flame Lord ก็พอเอาสะดวกครับ มันสามารถแบบพ่นไฟได้ก็ทำให้เราเล่นง่ายขึ้นนะครับอ่ะ ลองไปดูกันนะครับ ปืนไฟกำลังดูอยู่ว่าจะอัพหกไม่หกนะฮะ แต่ว่ามันเปลืองนะเปลืองศิลา แล้วมันก็แบบมันก็บวก stat นิดหน่อยนะครับ เพราะเราได้ เอ็น ห้า มาก็สะดวกแล้ว ก็สะดวกสบายแล้ว ดูตัวสื่อบั๊กอีกนะเกลียดนะเกลียด ไอ้ท่าหนึ่งนะครับหลายคนก็ไปเคลียร์เคลียร์พวกนี้ แอะนะครับ ก็ทำให้เร็วขึ้นหน่อยนะฮะ นะครับอ่ะ ผมรอกิ้งหลบขึ้นอีกอันหนึ่งก่อน นะครับ เปิดมายิงก่อนเลยจ้า อ่ะไม่โดนอีกกูอันนี้แหละ งามไส้ละ งามไส้ละงามไส้ละกูมาดูนะครับว่าผมจะรอดไม่รอดนะครับ นะฮะมังกรช่วยด้วยมังกรช่วยพี่ด้วย มังกรช่วยพี่ด้วย นี่ไงกูตายเลย นะฮะนี่เป็นตัวอย่างที่ไม่ดีนะครับยิงไม่โดนก็จะเป็นอย่างนี้นะครับโชว์ความกากให้ดูนะฮะเอาไม่เอาไม่ โอ้ย ว่าผมยิงเร็วไปหน่อยเมื่อกี้ นะอ่ะนี่ ไม่ต้องไม่ต้องตัดต่อนะครับลงจริงอะไรจริงให้เห็นเลยนะครับว่าความกากมีอยู่จริงนะครับ ของดีแต่ถ้าเล่น step ผิดเล่น step ไม่ดีก็เป็นอย่างนี้แหละนะฮะ แล้วชุดไฟมันตัวบางอยู่แล้วด้วยครับ โดนสกายโดนอะไรอย่างนี้โหดนะฮะเซตหินเนี่ยมันโหดแล้วท่านดีก็ นะครับ คือของเยอะโนวาดีนะครับตีแรงอยู่แล้วนะครับตีสยองมาก ผมว่าเซตไฟปัญหามันคือความบางอะไรเงี้ยแต่ผมว่ามันอยู่ที่ของนี่แหละถ้าของกันแบบที่แยกเป็นชิ้นๆเราแบบเรามีน้อยมันก็จะเป็นอย่างนี้นะครับอ่ะ เรามาดูกัน ยิงโดนไม่โดน โดนแล้วอย่างเงี้ย ระวังไอ้ไอ้นั่นนะครับ อย่าห่วงนะครับ อย่าห่วงแต่ใช้ combo นะครับ อ่ะแล้วก็เดี๋ยวปาด เอ้า ปาดลอยไม่ทันปะไม่เป็นไร ปาดลอยไม่ทันก็อย่างเงี้ยปึ๊บ เห็นไหมอันนี้ยังไม่ใช้ skill ลอยเลย นะครับ ตายแล้ว นะฮะ ถ้าตีตะ ผมว่าดาบไฟนี่เหมาะกันดับเครื่องชนอ่ะ <laughs> คุณเจอตัวไหนที่เอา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 ลงยากๆนะครับ ในปราสาทหรือว่าในจะไปเจอตรง หน้าปราสาทก็ได้นะครับ ตรงแบบตรง เขาเรียกอะไรว่าทุ่งหญ้าปะกับตรงแบบ ในตัวเมืองนะฮะ ใช้ดาบไฟดาบขึ้นชงนะครับ แต่ว่าเนี่ยเลือดมันแบบมันก็จะเหลือแค่เนี้ย นะครับอ่ะมาแล้วมั้ง ช้ารอเลยเพราะว่ามังกรไฟทำงานแล้ว เปรี้ยง นี่เขาใช้ไอตัวมิโนทอร์กันนั่นเลยนะครับ กันอะไรวะ อันนี้ไม่โดน กูตายกูตายตายเรียบร้อยนะฮะ นั่นแหละ ชีวิตจริงก็ประมาณนี้นะครับ นะฮะ อ๋อทิกิทิกิไม่ออกมาต่อยหลายรอบนะครับเนาะงั้นเรื่อง damage ไม่ต้องห่วงนะครับ แต่ว่า step คุณก็ไปฝึกกันแล้วกันนะครับผมว่ายังต้องฝึกอีกเยอะนะเพราะว่าแบบ ถ้าห่วงแบบห่วงทำ combo อะตายแน่นอนนะครับเนาะก็จะเห็นว่าถ้าความแรงอะไม่ต้องห่วงนะครับ คือถ้าใช้สกายไปตีไปตีสองท่านเมื่อกี้นะครับ ท่าน D ท่าน F นะครับ ไม่ใช่จะเอาล้มง่ายๆนะครับ จริงๆแต่ดาบไฟเนี่ยถ้าเรื่อง damage เนี่ยหายห่วงนะฮะ อ่ะ เรามาดูกันนะครับ ผมเกลียดตัวหนังสือที่มันเละจริงๆแต่ไม่เป็นไรตามนั้นนะครับ เป็นคลิปที่ real มากนะครับ จะมีการตัดนะฮะเราตายแล้วก็บอกว่าตายนะครับ เรากากก็บอกว่ากากนะครับ อ่าวันแนะนำอาวุธแล้วกันนะครับไอแนะนำวิธีการเล่น step การเล่นผมว่า ยังไม่ถึงเวลานั้นเพราะว่าไม่เก่งอ่ะยังไม่เก่งอ่ะแต่ว่าพวกอุปกรณ์แนะนำได้ก่อนนะครับ อุปกรณ์เนี่ยนะฮะ ในเมื่อมันเป็นเซตไฟกับเซตลอยอ่ามันมันทำ combo ได้ทั้ง stun มันก็จะมี grab นะฮะอ่าทำไฟก็จะได้ ignition ใช่ไหม นะครับนะถ้าติดลอยก็จะมี Burn the Sky จริงก็เล่นเล่นแบบอุปกรณ์ทั้งหมดอะนะครับ แต่ว่า แต่ว่าอยู่ที่ผมว่ามี karma อะไรแล้วก็ มีตัวมา support หรือเปล่า เช่นมันเราโดนคาเราใส่ karma ไปแล้วมันลดเลือด เรามีอุปกรณ์มาเพิ่มเลือดหรือเปล่าอะไรแบบนี้นะครับ หรือว่ามี Flame Lord หรือเปล่าก็ลองปรับดูแล้วกัน แต่ว่า อุปกรณ์ใส่อุปกรณ์รองนะครับ ก็หนึ่งแน่นอนนะครับ ปืนไฟ นะครับ แนะนำสเปรย์เหมือนเดิมนะครับ ถ้ายิงโดนก็ น่าจะติดนะครับ น่าจะติดไฟนะครับ แล้วก็ทำ combo ต่อเลย นะครับ อันที่สอง นะครับ ก็คือ stun needle นะครับ เพราะว่าบางคนแบบไม่มี ไม่มีพระอุปกรณ์ไฟเยอะไม่มีปืนนะครับ ก็ stun needle นะครับ ก็ นะครับใช้ flame ใช้ดาบ skill แรกนะครับ skill แรกที่ที่แบบว่าตีไฟแล้วก็เตะให้ stun นะครับ ก็น่าจะติดไฟครบจนใช้ ignition ได้แล้วก็ตีให้ลอยนะครับ นะครับ แล้วก็อ่ะ นะครับ stun ลอยแต่ผมว่า แม่งสวยว่ะ โอ้มันไม่ง่ายอะ หรือเปล่าวะแต่อาจจะเล่นก็ได้นะครับ เดี๋ยวไปลองดูก็ได้นะครับ ว่ามันจะทำให้ ให้ตัวที่มันแบบลอยง่ายๆ มันลอยได้ไหมอะไรเงี้ยครับถ้าเป็นอันนี้ก็เป็นไม่ได้ครับ เดี๋ยวผมลองให้ดูแล้วกัน ข้องใจ Iron Wing ว่ะว่าแบบเราอาจจะข้าม step เลยเราไปตี skill ท้ายเลยได้ไหมนะครับ เดี๋ยวลองดู เดี๋ยวจะเอา Lady Grey ไปบุกนะครับ คือเปลี่ยนไม่เอาไฟไปบุกนะครับ เอาเอาเอาสายลอยไปบุกเดี๋ยวลองดูเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ ขอคุยเรื่องนี้จบก่อน แล้วก็อ่ะปืนไฟนะครับสตาเอ่อสนับลอยสนับ stun แล้วก็ Heretic Shield นะครับ แต่ว่า ผมว่าแม่ง มันต้องเป็นจุติ ซึ่งผมไม่ได้สักทีเว้ยผมทรมานกับมันมากเลยฟันทุกวันทุกวันนะลุ้นแม่งทุกวันนะเรามาลองดูนะครับ Heretic Shield Regen มันจะดีกว่า Heretic Shield ปกติตรงที่มันได้สถานะลอยด้วยนะครับ ดูนะ เห็นไหมมันลอย แล้วคุณก็ใช้ skill นี้เลยปราบ ซึ่งมัน skill แรงมากนะครับ เห็นปะ อ่ะ ให้ดูจะใช้ทีหนึ่ง ปึ๊บ เห็นไหมมันติดไฟติดลอยนะครับ combo ง่ายมากนะฮะ ทีนี้ถ้าเป็นไอ Heretic Shield ปกตินะครับ เห็นไหมมันไม่มีสถานะลอยเห็นไหม <laughs> แล้วมันมันเป็นอย่างเงี้ยเออมันก็เป็นอย่างเงี้ย ซึ่งแบบที่ดีงามของไอตัวของนั้นมันคือลอยนะครับ จุติอ่ะมันลอยอ่ะ แค่มี N N หนึ่งก็ใช้ได้แล้วมั้งก็โอเคแล้วนะนะครับ นะครับ อยากได้มากเลยไม่ได้ทีนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกอันหนึ่งที่น่าใช้นะครับอ่ะเกาะนะครับ เกาะก็นะครับ ถ้าเป็นถ้าเอาไปเน้นป้องกันก็เกาะพวก regen อะไรแบบนี้หรือว่าเกาะแรตามที่คุณมีนะครับ เอ็น ห้า นะครับ แต่ว่าถ้าแบบ เอ่อจะทำให้การเล่นดาบไฟเนี่ยมันแรงขึ้นเล่นง่ายขึ้นนะครับ ก็อ่ะถ้ามาเจตี้ก็บูพลังโจมตีไฟตรงๆเลยนะครับ แต่มันมันมีแค่ต้านทึ่งช้า ซึ่งตอนนี้ไอตัว ก็กันได้เฉพาะเรดี้เกย์อืม กันได้นิดหน่อยนะ ไม่ใช่คุณไปยืนกลางวงได้นะครับ ตายอยู่ดีนะครับ เสร็จอยู่ดี อย่างนี้ก็ Flame Lord นะครับ Flame Lord เนี่ย craft ในนั่นได้เลย craft ใน เอ่อในเบียงก้าได้เลยนะครับ ข้อดีของ Flame Lord ผมว่าเป็น Flame Wave นะครับ ไม่ใช่ต้านเผาไหม้ติดอยู่ดีนะครับ โดนยิงก็ติดอยู่ดีนะครับ โดนปืนไฟยิง N แบบ เอ็น สาม ก็ติดอยู่ดีนะฮะ นะครับก็อันนี้มันจะพ่นประมาณสิบเอ็ดวิอะถ้าผมผมนับอยู่นะครับประมาณสิบเอ็ดวิช่วยได้อยู่นะครับ ตอนแรกก็คิดว่าเออทำไมมันนานแต่ว่าแต่พอใช้จริงมันแบบ ได้อยู่นะจังหวะมันได้อยู่นะครับ ก็ช่วยพ่นไฟทำให้ติดง่ายนะสำหรับคนที่อาจจะไม่มีปืนไฟ หรืออาจจะไม่ได้มีสหายไฟแบบ ที่แบบว่าที่แบบเอ่อ skill เต็มเต็มเต็มสี่ขั้นอะไรแบบนี้นะฮะ ประมาณนั้นนั้นก็ก็ นะครับ นอกจากพวก regen พวกไว้ก็ป้องกันแล้วก็ Flame Majesty กับ Flame Lord นะครับ ก็ craft ไว้ก็ได้นะ Flame Lord มัน ก็เรื่อยๆอย่างนี้นะ สัตว์เลี้ยงนะครับ สัตว์เลี้ยงนี่โหแบบแม่งหลากหลายมากด้วยความที่มันมีมันมันเป็นไฟกับเป็นลอยใช่ไหมก็อ่ะ ไอลิสนักปราชญ์นะครับเนี่ย boost damage เผาไหม้ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์เพิ่มพลังโจมตีธาตุสิบสามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ท่าอะไรก็ได้นะครับ อันนี้คือท่าอะไรก็ได้นะครับ พลังโจมตีธาตุหลักก็เหมือนกันนะครับท่าอะไรก็ได้นะครับมันจะบวกไป ตามอาวุธเรา นะจ๊ะ ฮาปี้นะครับบวก damage ลอยก็ทำให้ skill ไอ skill ที่มันตีตอนลอยมันแรงขึ้นนะครับ แล้วก็ จริงๆก็พวกนี้ก็พวกนี้ก็ใช้ได้นะครับ พวกเนี่ยมิโนทอร์อะไรอย่างเงี้ยนะครับบางทีผมก็เอาไอเนี่ยไปลุย เพราะมันมีต้านลอยห้านะครับ แต่ว่าจะทำงานต่อเมื่อผู้กอบกู้ใช้ skill skill กดใช้นะครับ ไม่ใช่ไปยืนแล้วแบบมันจะต้านลอยห้านะครับ ไม่ได้นะครับ ส่วนตัวที่ patch มันอัปเดตมาเพื่อให้มากันในพวกนี้ก็คือตัวนี้ครับ แต่อย่างที่ผมบอกว่า เอามาตั้งกันก็จริง แต่ว่าถ้าแบบจังหวะมันไม่ได้อะ เนี่ย ผู้กอบกู้ skill ต้องกดใช้มันถึงจะต้านเผาไหม้ห้านะครับ มันต้านเยอะก็จริง แต่ว่าถ้าจังหวะมันไม่บรรจบกันก็ ก็ไม่มีไม่มีอีต้านเผาไหม้โผล่มาห้าก็โดนอยู่ดีนะครับ แล้วสัตว์เลี้ยงก็หลากหลายมากนะครับ ส่วนคาม่ามีสองอัน คาม่าแรกที่เหมาะกับการโจมตีมากคือผ้าปิดหน้านะครับผ้าปิดปากนี้นะฮะ maximum มันความมั่นใจเพิ่มความแม่นยำเผาไหม้เพิ่มสามนะครับ แล้วก็บวก damage อะไรก็ว่ากันไป ความเร็วของมันคือ boost boost พลังชีวิตลบยี่สิบนะครับลบยี่สิบจริงๆนะครับ คือหายไปยี่สิบเปอร์เซ็นต์เยอะมากนะครับ บางเลย skill นะครับ เวลาที่ติดเผาไหม้นะครับ แม่นยำลอยเพิ่มยี่สิบนะครับ คือประมาณว่าน่าจะตีติดลอยได้ง่ายขึ้นนะครับ แต่คุณเห็นไอ้ golem น้ำแข็งเอ้ยไม่ใช่ golem น้ำแข็งเลยยักษ์น้ำแข็งแล้วใช่ไหมมันไม่ มันไม่เต็มนะครับ มันเหลืออีกนิดนึงนะครับ ขนาดใส่เซตแม่นยำลอยแล้วเปล่าวะอ๋อไม่ได้ใส่นะไม่ได้ใส่นะครับ แต่ถ้าใส่เซตแม่นยำลอยคือไอตัว ยักษ์น้ำแข็งอาจจะติดลอยทันทีนะครับ ก็บวกไปยี่สิบบวกแปดบวกอะไรว่านไป อีกอันหนึ่งที่ นะครับ ใช้ง่ายกว่านะครับ ก็คือ อันนี้บวก damage พลังโจมตีไฟตรงๆเลยนะครับ ถ้าเต็มเนี่ยไม่ขี้เหร่นะครับสามสิบสามจุดหกนี่เยอะนะฮะ skill ติดตัวไม่มีนะครับ นะครับต้านทานความเย็นลบยี่สิบห้าถ้าไม่เจอ สายน้ำแข็งไม่เจอเลดี้เกก็ไม่มีปัญหาครับ อันนี้ก็ก็ flexible นะครับ แต่ว่ามันไม่มีแม่นยำไหม้กับแม่นยำลอยไง นะครับ ถ้าไปเจอบางตัวอาจจะตีไม่ติดนะครับ อาจจะ combo ไม่ได้ อ่าสร้อยนะครับ สร้อยเนี่ยใส่ได้สามแนวทาง Sky Emperor สำหรับแบบไป boost ไอ damage ที่ตีลอยนะครับ แล้วก็เพิ่มเลือดได้ด้วย อันที่สองนะครับไอพวกสร้อยข้างก็รู้อยู่แล้วเนาะนะครับสร้อยข้างพวกนี้รู้อยู่แล้วนะครับ อันที่สองคือเซตแม่นยำไฟนะครับ ถ้า มัน ถ้ามันเต็มเซตมันเนี่ย ถ้าผมจะไม่ผิดมันจะบวก damage โจมตีด้วยนะครับ โจมตีไฟด้วยนะ เห็นปะ สิบห้า แต่ ไม่สู้ใช้แหวน regen นะครับ บอกเลยว่าไม่สู้นะครับ ถ้าเพื่อเทียบพลังโจมตียังไงใส่แหวน regen แล้วก็เปลี่ยนข้างบนเป็นไอ้พวกสายไฟเนี่ย มันจะมีสร้อยไฟอีกตัวหนึ่ง มันจะเยอะกว่า กลับมาที่สร้อย สร้อยเนี่ยสร้อยไฟก็จะเป็นตัวนี้สร้อยแรงนะครับ เยอะอยู่นะครับ ถ้าเต็มก็คือเยอะอยู่บวกพลังโจมตีไฟหกสิบสองบวก damage เผาไหม้มหาศาลนะครับ ลองดูแล้วกันว่าจำเป็นต้องใช้แม่นยำไฟไหมนะครับ แล้วแต่เคสเห็นไหมมันคือมัน flexible มากๆนะครับ อยู่ที่คุณมีอะไรนะฮะ อ่าแหวน สร้อยหมดแล้วมีแค่นั้นแหวน นะครับ ผมพูดไปแล้ว Heaven Glory นะครับ ก็เป็นแหวนสารพัดประโยชน์นะครับ แล้วก็ patch หลังจากนี้ก็อาวุธธาตุจะมารัวๆนะครับ เคียวสายฟ้า ค้อน หินค้อนน้ำแข็งเนี่ยนะฮะ ก็บวกเยอะสุดแล้วว่าบอกถ้าพูดถึงพลังโจมตีนะครับ Heaven Glory นี่เยอะสุดแล้วนะครับ แต่ว่าถ้า คุณอยากจะทำ combo ง่ายๆนะครับ เซตลอยต้องมาฮะ เผื่อคุณจะไปใช้คาม่าลูกแก้วอะที่มันไม่ได้บวกแม่นยำลอยคุณก็ใส่พวกนี้ไปก็ตีติดลอยได้ครับ นะซึ่ง แหวนที่แนะนำคือแหวน Wing Lord Fury Ring วงนี้ครับถ้ามีวงนี้จะดีมากเพราะ boost พลังโจมตีไฟ แต่ถ้าไม่มีแล้วเป็นอีแหวนพิษได้ไหมอ่ะยวนๆครับเพราะว่าก็ได้ damage critical นะครับเพราะว่ากันไปอาจจะตีถ้าติดกีตุ้มเดียวตายเลยก็ได้นะครับ นะฮะนั้นแหวนก็ สองอันนี้นะครับส่วนใบ Berserker ก็ใส่ได้อยู่แล้วนะครับก็สารพัดประโยชน์นะครับ อันอื่นก็ ไม่น่าจะมีอะไรนะฮะอ่ะ เข็มขัดนะครับเข็มขัดก็ตามเซตมันเลยนะครับมันจะมีอยู่สองเซตก็คือเซตแม่นยำเพราะมี สองเซตกับอีกหนึ่ง อันที่น่าใช้เซตแม่นยำไฟคือ Hellfire Belt นะครับ เซตแม่นยำลอยก็สาย Wing Lord นะครับ ทั้งหลาย Wing Lord มีสองเส้นนะครับ Wing Lord Wind กับ Wing Lord Wing Lord อะไรวะ Feather Belt นะครับแล้วก็อีกอันหนึ่งที่มัน up up มาพร้อมดาบไฟก็คือ Magma Belt นะครับแต่ถามว่าเราได้ใช้ไหม ผมว่าใช้ไปตีมอนนะแต่ตอนนี้เอาจริงนะไอมอนที่มันแพ้ธาตุไฟเป็นเรื่องเป็นราวที่ต้องใช้ดาบไฟเท่านั้นมันก็ไม่ได้ขนาดนั้นนะครับบางทีเราก็สลับไปใช้อุปกรณ์อื่นได้ก็เลย ผมเสียดายนี่มากเลยที่ที่แม่งเอาศิลาไป up ประมาณหนึ่งนะครับก็ยังไม่ได้ up เต็มหรอกแต่เสียดาย ไม่ต้องรีบก็ได้เนี่ย Magma Belt อะตัวตัวที่ใช้แทนมันเยอะนะครับ นะ Magma Belt โอเค นะครับเสร็จแล้วก็เป็นอันอันอื่นก็จะเป็น Spirit Guardian แล้วก็สารพัดประโยชน์เหมือนเดิมนะครับ นะอ่ะ อยากลองนะครับไปตีแบบ ลองพลิกแพลงนะครับสนุกเกมนี้มันสนุกตรงที่มันแบบก็ลองแบบนี้ดูก็ได้นะครับเออ นะครับเราจะข้ามท่านเก่งมาเดิมนะฮะเพราะท่านเก่งยังไม่ใส่เซตเต็มนะครับ ผมจะไปทางสายลอยเว้ย ซึ่ง กูเตะแล้วกูจะรอดไหมนะครับคือมึงจะตายมันจะตายตอนเตะนี่แหละ <laughs> มันจะตายตอนเตะนี่แหละแต่ไม่เป็นไรเราจะเอาเลดี้เกไปปั่นนะครับ เอาเลดี้เกไปปั่นนะฮะ คำถามคือผมมานั่งคิดไว้ว่าแล้วกูจะใส่คาม่าอะไรวะ เพราะว่ามันไม่ได้ติดเพราะว่ามันไม่ได้แม่นยำแบบ มันไม่ได้แม่นยำไฟติดได้ง่ายนะ ไม่เป็นไรเผื่อเราเอา Flame Lord พ่นแล้วเอาดาบไฟตีติดแล้วกันเราเรายังใส่คาม่าไฟไปนะครับ ส่วน นะครับ สัตว์เลี้ยงไงดีวะ เอางี้แล้วกัน เอ่อ ผมเอาต้านพิษไปดีกว่า มันมีตัวนี้ต้านพิษนะครับเผื่อจะ สบายใจขึ้นนิดนึงนะครับอันนี้เป็นเซตงงๆนะครับเราไม่ได้ลงเซตนี้จริงๆนะครับกิ้งก่าตัวนี้มันจะต้านพิษได้สามนะครับถามว่าช่วยได้ไหมผมว่าไม่ได้ช่วย นะครับ ผมเปลี่ยนใจผมใส่ enchant แล้ว สารพัดประโยชน์กว่านะครับ enchant แล้วก็กันลอยนะฮะอ่ะไปเราไปลองดูกันนะครับบ้าๆบอๆนะครับลองไปดูว่าลอยจะรอดไหมนะครับ คือถ้าฝ่ายตรงข้ามเขาไม่ได้ตั้งแบบกันลอยไว้เยอะครับมันมีโอกาสที่แบบ เตะแล้วก็ใช้เอาป้าไปก่อนแล้วก็เตะให้ลอยนะครับแล้วก็ทำ combo นะครับลองดูนะครับขำๆนะ เกมนี้มันสนุกตรงที่ว่าเราแบบเล่นได้หลากหลายนะครับ เราก็ดูที่ศัตรูตั้งด้วยว่าศัตรูเขาตั้งแบบกันอะไรนะกันมีเกาะอะไรอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ที่เวลาเจอพวกทหารพวกนี้เราแบบเปิดมาเจอทหารปุ๊บเราเอาสหายแบบปั่นไปได้เลยนะครับสหายยิงไปได้เลยนะครับมัน cooldown ทันนะครับกว่าที่เอ่อ กว่าที่ เราจะตีจนหมดนะครับส่วนใหญ่สหายจะ cooldown ทันนะครับ มาดูกันนะครับความบันเทิงของเรานะครับเดี๋ยวผมเปิดมาผมจะชาร์จก่อนเลยนะครับ กันเหนียวนะครับ อ้าว เวรกรรม อย่างนี้ก็ตายทีอย่างเงี้ยอย่างนี้ไม่ได้ใช้เลยนะ โอ้ เอาเรื่องวะ เอาเรื่องวะหมายถึงเขานะ <laughs> เออกูจะตายเพราะอย่างนี้แหละหนีไปก่อน อ่านะครับ เรารอดมาได้ด้วยเดชะบุญนะครับ แต่ว่ารอบต่อไปไม่น่ารอดนะครับเมื่อแต่เห็นเมื่อกี้คือเตะลอยแป๊บเดียวคือจะ <laughs> คือแทบจะบินแล้วนะครับคือถ้าบินเมื่อกี้เราคอมโบเลยเลยครับโดยไม่ต้องเข้าแบบ เอาชิบหาย <laughs> ทหารตี ห่วยอะไรวะเนี่ย เดี๋ยวผมขอลองเข้าไปปราสาทหลังเลยนะครับไปไปตัวสุดท้ายเลยนะครับ อันนี้ให้ดูเฉยว่าแบบบางทีมันก็ นะครับบางทีมันก็เป็นความอยากลองของเราอะแต่ว่าถามว่าเราตั้งจริงไหมเราอาจจะไม่ได้ตั้งจริงนะครับเพราะถ้าเตะเมื่อกี้นี่ เอาเอาไอ้ไอ้สนับแข้งไปเตะนี่บางทีก็ตายอยู่ในวงนะฮะ เรามาดูเรามาตีตัวท้ายนะครับแบบเลือดเต็มนะฮะ หลังจากโง่โดนทหารยิงตายนะครับ ไอ้คามา ผ้าหน้ากากมันเป็นอย่างนั้นแหละนะครับ มันเป็นอย่างนั้นแหละซึ่งจริงอะถ้าใส่กับเซ็ตลอยอะมันต้องใส่กับวะ ใส่ให้มันเลื่อนรถเลยเปล่าๆหรือเปล่าวะใช่ไหมนะเออน้องบางทีว่าก็คิดเหมือนกันนะ ว่าจะใส่ทำไม นะครับ แต่ก็เห็นว่าเตะเมื่อกี้ใส่เซ็ตลอยแล้วเตะนี่คือแทบจะบินแล้วนะครับถ้าเอาเลดี้เกปั่นทีเดียวคือลอยนะครับเรียบร้อยก็จะทำ combo ได้เลย นะครับเรามาลองดูกัน เรามาลองดูกันแต่ผมกะว่าจะผมจะชาร์จไฟก่อนมา มาใกล้ละ มาแล้วนะครับรถถังเรามาแล้ว ชิบหาย <laughs> โอ้ย เนี่ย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 มันเป็นอย่างเงี้ย เมื่อกี้คือโล่นะครับ ตายสวัสดี เถื่อนมาแล้ว เนี่ยผมว่ามันถ้ามันไม่ปืนเนี่ยมันเสียเปรียบครับ เมื่อกี้โดนโล่พุ่งนะครับ เห็นไหมว่าโล่มันเกรียนนะครับโคตรอยากได้โล่เลยโล่แม่งเกรียนเกรียนนะครับกระเด็นเลยแต่ว่าเขาติดไฟไปด้วยนะครับประมาณนี้นะฮะอ่านะครับโชว์กันแบบเรียวๆให้ดูนะครับถึงแบบดาบไฟนะครับก็ประมาณนี้นะครับลองไป นะครับใช้ดูกันได้นะครับโนสำหรับดาบไฟนะครับจริงๆตัวดาบไฟ จุติเนี่ยครับที่อยู่ในเบียงก้าก็ไม่ขี้เหร่เห็นไหม เนี่ย เอ็น สาม ก็ได้ท่านี้แล้วในเบิร์ดสกายเนี่ยแรงนะครับดูตัวคูณซะก่อน นะครับเนาะประมาณนี้นะครับเนาะแล้วก็ฝากนะครับใครอยากตีกิวอสนุกๆนะครับก็แอดเวนนะครับรับสมัครคนเข้ากิวนะครับสามารถทักมาได้นะจ๊ะนะครับขอบคุณครับ